สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เกิดเป็นแพรวๆนี่โอ้โหนะ มีทั้งทัวร์จอดตรงนั้นโผล่ตรงนี้นะครับมีทั้งเพจ เสียมบ้างปั่นบ้าง เป็นกระแสรายวันนะ เอาเป็นว่าคนมันดังอะอะไรก็ฉุดไม่อยู่ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดนะว่าดังในส่วนที่เสียดังแต่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ มนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันมีทั้งดีกับไม่ดีปะปนกันไปในเรื่องของการกระทำหรือคำพูดเนี่ย มันมีผิดพลาดได้หมดเพราะมันคือชีวิต ชีวิตคุณจะเอาให้มันได้ดั่งใจคุณทุกเรื่อง โลกหมุนรอบตัวคุณเองทุกอย่างมันไม่ได้ บางสิ่งบางอย่าง แพรวๆเนี่ยเขาทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมานานแล้วนะครับในเมื่อทุกคนเนี่ยที่ติดตามที่เข้าใจในการใช้ชีวิตของเธอคนนี้ เขาก็จะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสตอรี่มันคือมีผิดมีถูกมีดีไม่ดีบ้าง เพราะว่าแพรวๆเขาคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีผิดชอบชั่วดีนะครับรักได้เจ็บได้ บางคนก็ไม่เข้าใจเนาะ จะต้องการให้แพรวๆเนี่ยเป็นเหมือนที่พวกคุณคิด มันใช่เหรอครับ กับ ข้อความแรงๆที่ประมาณว่าแซะไม่เลิกนะประเภทแบบเด็กซันเนี่ยมันฉลาดอะ รู้ว่าจะหลอกคนแก่ยังไง ที่รวยมาแบบเร็วทันตาก็เพราะผัวคนเก่าที่มีวันนี้ นะเหมือนคุณแบบไปอยู่ใน กลุ่มของเขาเลยเนาะเหมือนคุณไปอยู่ตรงกลางเตียงนอนของเขาเลยอะแล้วก็มีแพรวกับบิ๊กนอนข้างๆแล้วคุณก็รู้การพูดการจาของเขารู้ว่าเขาคิดอย่างไรรู้ว่าเขา ทำแบบไหนอยู่อย่างไร รู้หมดยันใต้เตียง นะฮะคือมันเป็นอะไรที่ เราต้องรู้จักคิดเองวิเคราะห์เองนะครับ ด้านแพรวๆเนี่ย เขาก็มาเห็น เขารู้ทุกอย่างนะครับ เขาก็รับไม่ได้เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ รับไม่ได้ครับ นางก็ มาตอบไปสืบประวัติดีๆก่อน คือไปสืบประวัติดีๆก่อนพิมพ์ประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นสิทธิ์ของคนเม้นด้วยแหละนะเป็นธรรมดาคนเรามีความเห็นต่างได้แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยควรที่จะพอได้แล้วหรือเปล่า พอหมายถึงว่าควรต้องพัก และไปหาอย่างอื่นทำที่มันมีประโยชน์มีสาระมากกว่านี้นะครับ เพจบางเพจเนี่ยเขาก็ขยี้นะขยี้ไม่จบ บางคนก็เอาภาพมาเลยนะเรื่องบ้าน เรื่องที่ดินประมาณว่าเช็คแล้วค่ะประวัติมึง เช็คยังไงครับเป็นตำรวจเหรอหรือยังไง ฮะ คุณจะสืบสาวเอาเรื่องเขาให้ได้เลยเหรอว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่แบบว่า พูดไม่จริงโกหกนู่นนี่นั่น เป็นผู้ผดุงศีลธรรมหรือไงครับ เห็นไหมแต่ละคนก็เข้ามาภูวิลล่าถ้าไม่ได้เงินกลุ่มปิดจากสติปัญญาผยบ มึงจะเอาเงินไปซื้อเอาเงินไหนไปซื้อประมาณเนี้ย <coughs> นะครับ แล้วก็มีอีกเยอะเลยนะ ที่เข้ามาเนี่ยว่าคนสมองไหลจะลืมว่าตัวเองเคยพูดอะไรไว้ความจริงประจานตัวเองจากปากตัวเองน่าอายที่สุดโอ้โหนะฮะบางคนบอกสามล้อถูกหวย <laughs> สามล้อถูกหวย โอ้ยเนาะ มีเงินตอนอยู่นำบิ๊กเอาแล้วออกมาทีละนิดทีละนิดผัวพารวยนั่นเองจ้า คนของคุณคุณก็เข้าข้างกันไป นะคุณก็อวยกันไปศิลปินยังไงครับได้หน้า ศิลปินก็เดี๋ยวนี้ศิลปินไม่ลงมาเหนื่อยนะเวลาเจอปัญหาเจอดราม่าเนี่ยเดี๋ยวมีแฟนคลับเนี่ยจัดการให้หมดเลยแล้วแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยโอ้โหแรงๆทั้งนั้นเลย ไปรู้ถึงการใช้ชีวิตรู้ถึงสภาพครอบครัวของเขา แอดจะบอกอะไรให้นะครับ การเป็นศิลปินเนี่ยหรือการเป็นซุปตาเนี่ยการเป็นนักร้องหมอลำที่โด่งดังที่อยู่ติดเทรนด์ต้นๆนะครับจะเรียกว่าตัวท็อปนะ เขาจะให้เรารับรู้เรื่องราวชีวิตผ่าน story ได้ เป็นบางจุดนะครับเราก็เคารพ แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะให้เราดูแค่ไหนก็แค่นั้นไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเหมือน บ้านฟ้าเนี่ยคนเล่นบ้านฟ้าเอาไปโพสต์ <coughs> นะครับเอาไปโพสต์ลงโซเชียลบ้านฟ้าเนี่ยข้อความต่างๆมีเพจเข้ามาแล้วก็เอาเรื่องราวของศิลปินมาแขวนแล้วก็มาโพสต์ให้คนอื่นมาด่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่หมดเลยแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดอ่ะ เขาต้องการให้เห็นเฉพาะด้านที่เขามีความสุขนะมันมีใครที่ไหนเอาคลิปที่ด่ากันเอามาลงโซเชียลไม่มีครับ นอกจากว่าเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ อย่างเช่นรถชนอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับแต่เรื่องราวของการเป็น entertainer นักร้องศิลปินเนี่ย เขาก็จะมีจุดที่ทำให้เราฮิวใจเพราะว่าหนึ่งเลยเราติดตามเขา สองเลยเรารู้จักที่เขาเป็นเขา พอทุกคนเริ่มรู้จักตัวตนนะครับด้านที่เขาจะนำเสนอให้นั่นก็คือการอัปเดต story ต่างๆไปต่างประเทศมีงานจ้าง กินข้าวด้วยกันไลฟ์สดขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นแพรวๆในด้านแบบนี้ เราก็เข้าใจในด้านแบบนี้นะครับส่วนเรื่องจะผิดพลาดเรื่องนู่นนี่นั่นรายละเอียด detail เล็กน้อยเนี่ยคุณอย่าเอาไปเหมารวมอย่าไปจุกจิกกับเรื่องราวชีวิตของเขามากเดี๋ยวคุณจะเป็นประสาทนะครับ ก็ต้องให้เกียรติพื้นที่ของเขาด้วยนะ เอาง่ายๆบางคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง บางคนก็โอ้โหนะ หาว่าแพรวๆเนี่ยสร้างภาพ เงินก็ไม่ใช่เงินตัวเองเอาเงินบิ๊กมานะฮะอ้าวทำไมไม่ฟ้องกันนะงง ทำไมเงียบอ่ะ คุณต้องจัดการคุณต้องตั้งใจที่จะ สุดก็ต้องสุดนะครับถ้าตั้งใจที่จะสุดมันก็ต้องสุดแต่คุณแบบไม่สุดเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมีเรื่องนู้นเข้ามาเรื่องนี้เข้ามาเรื่องนั้นเข้ามา กลายเป็นจับฉ่ายเลยคราวนี้นะจับฉ่ายเละเทะไปหมด คนที่เสียคือใครไม่ใช่ศิลปินนะศิลปินนอนหัวเราะ คุณไม่สุดไง คุณจะทำอะไรคุณก็ต้องให้สุดนะครับเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องไหมมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร ที่สามารถป้องกันตัวเองได้ไหมมี นะครับอะไรที่มันเป็นภัยคุกคามหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเขาโดนละเมิดหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย บิ๊กผู้ใหญ่บ้านมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้นะครับถ้ามีโจทย์อยู่ตรงหน้าและถ้า คำพูดนั้นมันทำร้ายจิตใจเขากับลูกได้ไม่ใช่แฟนคลับ ถูกไหมครับ แฟนคลับจะสุด จะว่าเขาเอาให้เต็มที่เลยจ้ะ ว่าเขาให้เต็มที่เลยจ้ะ มึงจะไปฟ้องอะไรก่อนถามหน่อย คุณมึงไม่ใช่บิ๊กฟินแลนด์ไม่ใช่แพรวพราวคุณไม่ต้องยุ่งเป็นเรื่องของ การจัดการที่มันไม่ลงตัว นะครับ มันแค่เป็นการจัดการที่ไม่ลงตัว ทำให้แฟนคลับของบิ๊กฟินแลนด์เนี่ย ไม่ค่อยชอบทางฝ่ายหญิง นะครับ แล้วเข้าไปแซะเขาก่อนไหมจริงไหมว่าเด็กซันมันฉลาดอะรู้ว่าจะหลอกคนแก่ยังไงรู้ได้ยังไงว่าเขาหลอก ตอบให้ได้ตอบให้ได้ รู้ยังไงว่าน้องซันหลอก ถ้าเกิดเขาผูกพันรักกันขึ้นมาความรักก่อนแรกๆความรักเนี่ยมันก็คือรักถูกไหมฮะรักแรกพบรักเมื่อเจอกันรักเพราะนิสัยน้องซันก็ชอบแพรวพราวเพราะนิสัยเมื่ออยู่กันไปคบกันไปมันก็จะกลายเป็นความผูกพัน และในความผูกพันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดผิดนิดนึงมันก็จะอลุ่มอล่วยกันไปมันก็จะให้อภัยกันไปเป็นธรรมดาของการใช้ชีวิตเพราะตอนนี้ซันวงศธรกับแพรวพราวเนี่ยใช้ชีวิตคู่ ใช้ชีวิตคู่นะครับขอย้ำอีกรอบเลย นะเพราะว่า มันคือการศึกษาดูใจกันถูกไหม มันคือศิลปินมันคือความรักมันคือความคู่จิ้นที่มันไม่ใช่คู่จิ้นแล้วตอนนี้มันคือความฟินที่ทำให้แฟนคลับเนี่ย โดนตกแล้วก็ชอบแล้วก็ฮิวใจ พอฮิวใจมากๆเขาก็อยากจะติดตามไปเรื่อยๆเพราะมันมีความสุขที่ได้เห็นคนเขารักกันนะน้องซันตะโกนรักแพรวพราวคุณก็เอาประเด็นหยิบย่อยเนี่ยมาพูดอีกว่าฉากหลังเนี่ยแพรวพราวเขาบังคับอะไรนู่นนี่นั่น นะครับ คือคุณจะหาจุดรั่วให้ได้อะเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะโดนเช็ค โดยคนที่จัดการนะครับแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่เช็คว่าตรงไหนมีรอยรั่วมีอะไรอย่างเงี้ยมีรอยซึมเนี่ยนะครับ ก็จะพยายามซึมเข้าไปซึมแทรกเข้าไป นะกลายเป็นสอดรู้สอดเห็นเป็นจิตอาสาโดยไม่รู้ตัวนะครับไปก็คือไปเผือกเรื่องของเขาอะนะ แพรวๆเขาก็บอกไปเลยนะว่าไปสืบประวัติกูดีๆก่อนพิมพ์อ่ะก็ถูกของเขาอะ ไปสืบมาสิ เกลียดเขาอคติกับเขา ไปสืบมาเลย ว่าเขาเป็นยังไงกันแน่ไปถามก็สิ กล้าหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่กล้าประชันหน้าอีกนะครับ นะ อันเนี้ยไม่ดีแต่ถ้าคุณเกลียดเขามากๆเวลาเขาไปโชว์แสดงคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดเนี่ย ก็ไม่ควรไปแซะเขาด้วยนะว่าคนน้อย คนไม่เห็นเยอะเลยคุณเงียบๆไปดีกว่านะครับคนน้อยคนเยอะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นได้หมดเวลาทำการแสดงของหมอลำเมื่อก่อนแอดดิวเนี่ยไปดูนกพงศกร แล้วปรากฏว่าคนน้อยในช่วงแรกๆนะครับ พอยูกิขึ้นมาเนี่ยคนเริ่มเยอะแล้ว แต่ด้วยความที่ว่า หลายๆคนที่เข้ามาในงานกับหมอลำเราไม่รู้นะหมอลำเป็นอะไรกับน้ำชา มันม่วนใช่ไหมครับคือบางคนดื่มน้ำชาไง พูดไปก็เข้าตัวเอง <laughs> บางคนดื่มน้ำชาแล้วก็เมาในงานพอมันเมาเนี่ยด้วยแสงนะครับสีเสียงความบันเทิงต่างๆบวกความ entertain ของศิลปินเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งเร้าที่มันรู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อย แล้วตอนที่แอดไปตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นช่วงแบบ การทำงานของ เหล่า อุตสาหกรรมนะครับ คนอุตสาหกรรมก็คือคนโรงงานนั่นแหละนะคนเหล่านี้เขาเครียด เมื่อเขาเครียดเนี่ยเขาก็จะมาปลดปล่อยกับงานแล้วยิ่งเป็นแบบหมอลำดังๆบอยสิริชัยนกพงศกรตอนนั้นแอดอยู่ในจุดของนกพงศกรกับยูกินะครับ คือสนุกมากๆงานดีมากๆก็เป็นธรรมดาครับแรกๆคนน้อยกลางๆมาคนก็เริ่มเยอะแล้วพอหลังๆมาคนเริ่มแบบ อิ่มเอมกับน้ำชงน้ำชาใช่ไหมฮะเริ่มม่วนเริ่มแบบเลื้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเนี่ยเป็นธรรมดาบางทีอ่ะคุณไปเอาภาพมาตอนที่เขายังไม่เข้าหรือเปล่าคนน่ะแล้วก็ไปกูว่าแพรวๆเล่นคอนเสิร์ตคนน้อยมาก คุณเอาตอนที่คุณเยอะๆสิเอาตอนที่คุณเยอะๆเข้ามาดูสิ แอดดูจะบอกเลยนะแฟนคลับของแพรวๆเยอะมาก เยอะนะ แต่บางคนเนี่ยถูกล้างสมองก็มี ล้างสมองไปเลยโดย จากแฟนคลับของบิ๊กฟินแลนด์ที่ บอกได้เลยว่าบางคนนิสัยไม่ดีมากนิสัยเสียมาก ปั่นคนนั้นปั่นคนนี้แล้วก็ไปพูดต่อๆกัน ว่าแพรวพราวเป็นแบบนี้นะ เอาเปรียบสารพัดคือคุณไม่รู้ความจริง คุณไม่รู้ความจริง คุณไม่ให้เกียรติเขาคุณด่าเขา การที่เขาเรียกคุณว่ามึงเนี่ยนะแอดดิวถือว่าเบามากๆสำหรับแพรวพราวนะครับ เพราะคุณไปว่าเขาก่อน คุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์ไปว่าเขาโอเคนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ